สองตัวเหรอ โอ้โหตะเพียนกับ ข้างลาย โอ้โหติดทีสองตัวฝั่งนี้ก็ตะเพียนครับ โอ้วันนี้สูตรเหยื่อใช้ได้นะใส่กะทิเพิ่มลงไปเนาะ ได้เรื่องครับลองดูครับถ้าหมายแบบ น้ำมันไหลแรงๆนะครับเติมความมันหน่อยมันจะได้เรียกปลา
พี่หมิว คนนี้คนสุดท้ายแล้ว
ออ่างหรือบอใบไม้หมิว
ต้นไม้ใคร
ว่ามาใครวะ
<laughs> เป็นลูกกลมๆอ่ะที่เตะได้อ่ะ เอาเช็คก่อนเช็คก่อน <laughs> เรานี่เน้น พื้นที่ที่ขึ้นชื่อว่าบางป่ะ
คนล้างบาง คนล้างบาง คนล้างบาง
คนล้างบาง <laughs> โอ้โหวันนี้ยักษ์แดงกี่คัน
หกคันค่ะ
6 คันสวัสดี FC ก่อน
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับ FC นะครับเข้าสู่ channel
เด็กตกปลา
วันนี้เราอยู่ที่คลองอะไร
ของท่าสารค่ะ
คลองท่าสารจะหมานหรือเปล่า นะอันนี้น้ำแรงเนาะน้ำไหลแบบ ไวมากอ่ะ วันนี้ก็ตะกั่วใหญ่เลยนะ อ่ะหาผลงานครับ นี่ตะกั่วต้องเม็ดประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นขนมปังนะครับปั่นมาปั่นแบบละเอียดเลยแล้วก็ไข่เขียว6ซองโคโค่1ซองแล้วก็กะทินะครับเน้นมันๆหอมๆ วันนี้เหยื่อมันจะเหนียวๆหน่อยนะครับน้ำมันค่อนข้างแรงนะฮะแต่ว่าเรามีโคโค่1ถุง คอยผลัก เหยื่อออกมาเรียกปลา เราจะเน้นตีแช่ครับ เด้งใหญ่เลยติดไหม ถ้าปลาไม่ใหญ่มากมันน่าจะแบบ ไม่ค่อยฟ้องเท่าไหร่ได้นะน่าจะได้นะ ย้อน กำมัง ปกติที่นี่ก็กำมังอะครับรับแขก
กระตะเพียน
นี่กำมังตัวที่สอง อุ้ย เด้งอีกแล้ว อันนี้ตีใกล้เหรอ เรียบร้อย ติดอะไรสักอย่างหนึ่ง
สายดิ้นอยู่ด้วย
ติดอะไร มาไหม มาแล้วมาแล้ว สองตัวเหรอ
ปลาทู่
โอ้โหตะเพียนกับ
เป็นแหง
ข้างลาย เฮ้ยวันนี้ถือว่ามาดีนะสูตรเหยื่อเรา โอ้หมุนตี3คันมันจะกิน3คันเลยเหรอ2คันที่ได้ปลายังไม่ได้ปั้นเหยื่อตีใหม่เลยนะฮะคันที่3จะเอาอีกแล้ว นั่นไง
กูเบาพอ
เฮ้ยตรงนี้มีตอแน่เลยเนาะติดอีกอะ หลุดแล้วนะ
มันมีตังค์แล้ว
ย้อนมา
มาแล้ว
กำมัง โอ้โหติดที2ตัวฝั่งนี้ก็ตะเพียนครับ โอ้วันนี้สูตรเหยื่อใช้ได้นะใส่กะทิเพิ่มลงไปเนาะ ได้เรื่องครับลองดูครับถ้าหมายแบบ น้ำมันไหลแรงๆนะครับเติมความมันหน่อยมันจะได้เรียกปลา โอ้ ซ้ายได้ขวาก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเหมือนจะมีไซส์เอ้า เหมือนจะมีไซส์หน่อยตัวนี้ สวยงาม เอ้าเทียบกับมือหน่อยดิ
เนี่ย เข้ามือได้เลยเนี่ย
โอ้ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเอ้า ทาสารหมานแล้วอุ้ยมันฉีดอะไรออกมากะทิเปล่า
เฮ้ยกะทิที่กินไปหรือเปล่า
<laughs> เด้งดึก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 เลยอันนี้ตกใกล้ๆเลยใช่ไหม ตกไกลก็โดนสวะนะฮะ โอ้นี่กินทุกไม้ครับโอ้โห กำมัง
ประมาณ
อุ้ยเด้งแรงด้วยครับตัวนี้
ง่าย ตะเพียน
ถ้ามันกินมันก็กินแบบติดๆกันเลยเนาะถ้าเงียบก็คือเงียบเลย
ใช่ เงียบไปแป๊บหนึ่งอ่ะ
ปลามันอาจจะล่องไปเรื่อยๆนะครับเป็นฝูงนะ นี่หรอ
พี่หมิว คนนี้คือคนสุดท้ายแล้ว
คนไหนก่อน ฮะ
คือคนนี้นี่พ่อของลูกเลยใช่ไหม
ออ่างหรือบอใบไม้หมิว
โอ้ยไม้ใคร
บอยมาใครวะ
เป็นลูกกลมๆอ่ะที่เตะได้อ่ะ
อ๋อ
เอาเช็คก่อนเช็คก่อน <laughs> คืออะไร หนักใจอะไร เกมอีกแล้วเหรอ กระแหหรือตะเพียน
รับเพียนทอง แล้วก็แห่กันไปกินกัน โอ้ย
จำแต่หนูไม่ได้จำ
จำอะไร
ก็จำไงว่าคุยกันกี่เดือนแล้ว
อ๋อ คิดว่ากี่เดือนเดาดิเดาดิ
3-4 เดือนแล้วมั้ง
ตั้งแต่ตุลาไม่หรอ
ไม่รู้
ตั้งแต่สร้างบ้านเราอะใช่ป่ะ
ไม่รู
เอ๊ะ
ก็คุยแล้วก็ลบแชทแล้วมันก็จำไม่ได้
คือเวลามันเดิน คือคุยเดี๋ยว <laughs> คุยแล้วลบแชท
ใช่ว่า
เพราะว่าอะไร
step นี้ทำมานาน
เพราะว่าอะไร
ทำลายหลักฐาน
อ๋อ
step นี้เซียนไม่ทำเซียน
โอ้ แสบๆทั้งนั้นแต่ละคนแก๊งนี้ ตกปลาในคลองนี้ก็ไม่ได้กินทั้งวันนะฮะมันแล้วแต่ช่วงนะครับ บทมันจะเงียบมันก็เงียบพักหนึ่งเลยครับ ถ้ามันจะกินมันก็จะกินพร้อมๆกันเลย
โบ๊ะ
มีสู้มีสู้ อุ้ยมีน้ำหนักไหม
อุ้ย
สองตัว
ตะเพียนก็ตะเพียน โอ้ใบนี้นานมาก ตั้งแต่ลงไปอ่ะ
ตีแช่ไว้ หมิวตรงนี้เขาเรียกคลองท่าสารโซนอะไรนะ บางปลาหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
บางปลานี่ใช่บอใบไม้ไหม
เอาอีกพอเถอะ
พอเถอะ
บางเลยบางหลอพอแล้วอย่าว่าปลาเลย
เออเรานี่เน้น พื้นที่ที่ขึ้นชื่อว่าบางป่ะ
คนล้างบางคนล้างบางคนล้างบาง
คนล้างบาง เนี่ยหมิวไม่เอาแบบบุญมั้งอะ รักเดียวใจเดียว
ไอเนี่ยตัวดีเลย
ทำไมอะ
<laughs> รับไปไม่ซ้ำหน้า
โอ้โหรับไปไหน
ไม่รู้
รู้ได้ไงใครบอก
มีสายสืบบอกมา
สายสืบใช่ไหมแล้วทำไมไอ้สายสืบมันไม่ห้ามอ่ะ
เพราะมันไปด้วย
<laughs> เฮ้ยทำไมปิดปากเงียบกริบเลยอ่ะไม่มีอะไรเถียงเลยเหรอ
อย่าเล่าเดี๋ยวแหลม
อย่าเล่าเดี๋ยวแหลม ได้ไหมกินเกือบทุกไม้ครับตรงนี้ หรือว่ามันอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนู้นที่เรามานะครับ โอ้โหเดือ ติดที2ตัวครับ คือมันจะมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เรามาตกนะแล้วเราก็ทำคอนเทนต์ว่าเราเอาเหยื่อที่เหลือก้นถังเนี้ยเราบอมทิ้งไว้
ใช่
พอโยนไปปั๊บเนี่ยปลาแถวเนี้ยมันจำกลิ่นได้หรือเปล่าว่าไผ่เขียวจินามณีสูตรใหม่อะไรอย่างนี้
แล้วก็เข้ามาเลย
เข้ามาเลยวันนี้กินทุกไม้จริงๆครับเดี๋ยวไปดูปลารวมกันไป นี่ครับประมาณ2ชั่วโมงนะก็20ตัวได้เนาะนี่แล้วเหยื่อก้นถังเราก็ยังเยอะเหมือนเดิมได้อีกประมาณ 5-6 โลเลยเดี๋ยววันนี้เราจะบอมทิ้งไว้เหมือนเดิมครับเผื่อ FC ตามรอยนะ จะได้มันๆแบบนี้ เอาโยนบอมไว้โยนบอมไว้ วันหน้ามามันก็จะจำกลิ่นได้นะครับมันก็จะกินอย่างไม่ระแวง เผลอๆไซส์ใหญ่ขึ้นกว่านี้อีก อ่ะก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีครับบ๊ายบา
ยังไงฝากไผ่เขียวจินดามณีสูตรใหม่ไว้ด้วยนะครับผม
ย ใช่ครับ
เล่น challenge กันด้วยนะ